ช่อน
ฮะชะโดชะโด เบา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 
ตัวตะกี้ครับ
เฮ้ย จิ้มดูแล้ว เบาเบาเบาปลาแดงนะเอ้ยไปได้ตักใหญ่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  ใหญ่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  AB-FISHING Channel มาแล้วครับ โอ้อะไรดี นะ โอ้ ยี่ปิ้งเหรอ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วครับผมแม่น้ำปิงนะครับ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ก็เกือบถึงอำเภอฮอดละครับผม ตอนนี้ก็เวลา 6:35 น.ตอนนี้ก็มากับหน้าจิมมี่
สวัสดีครับ
เนี่ยโอ้ไม่ได้รวมทริปด้วยกันเหมือนเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เรือน้อยผมมาเนาะอลูต้องแบน11 ฟุตนะครับ อันนี้ก็จะมาตีแบบตีเหยื่อปลอมนะครับผม
ไม้แรกครับไม้แรก
นี่ครับ โอ้น้าจิมใส่ละไม้เหล็กนี่ครับนี่ก็เป็นหมายแม่น้ำปิงนะครับ ก็ปลาก็ขึ้นหัวให้เห็นอยู่นะครับผม ไปลุยเลย เจ้านี้เดี๋ยวจะลองตีก็ดีโหครับจะลองตีปลาแดงดูลองเจือกดูปลาแดง ไป อุปกรณ์นะครับก็เป็นชุดสปินนิ่งเนาะ นะครับคัน6 ฟุต 6เวทก็ค่อนข้างอ่อนเลยนะครับผม ลอกเบอร์ 2,000 นะครับสาย PE 1นะครับแจ้ตัวนี้เหยื่อก็ดีไป ลองดูลองเจือกปลาแดงดู ตีลงไป ผมจะปล่อยถึงปื้นเลยนะแล้วผมจะดึงขึ้นมาบางเตอก็เจิกบางเตอก็กอมาเฉยๆนะครับลองดู นี่นะ ลองนะ ก็ตีปลาไม่ได้สักกำแล้วครับผมก็ยังไม่ได้สักตัวเลยกัดของน้าจิมทีนึงก็หลุดไปนะครับผม กินข้าวก่อนข้าวเจ้า นี่ครับผมเมนูที่แวะซื้อเนาะ อันนี้แม่น้ำพริกน้ำปูอ่ะ
แม่ละ
น้ำพริกน้ำปู
นี่ครับผมกำหนอ
ตำกุ้งแอปปลานอแล้วก็อันนี้ยังน่าจะเป็นลาบหมูครับไป น้าจิมได้2 กำละ สดตำกุ้งหกแล้ว จำหนาว ลุยต่อครับผม ปวดโท วิดไปวาง ยังวะโอ้โห โอ้โห พอดีเจอขอกนะครับผมขอกชะโดมี ตีไปตีมาขอกมาเฉยเลยอ่ะ กับขอกตอนนี้ดำลงตรงนี้ ขอกชะโด <laughs> ไม้แรกผ่านไป ไวมันโกหก โอ้ย มันโดน
แม่นครับ
โธ่งั้นค่ะ มันโดน
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ยกิ่งไม้ เอาปืนทางนี้
ฮะ
อยู่ปืนไม้อ่ะ
เอออยู่หั่นน่ะ
กิ่งไม้มีขนาดตีไปได้น่ะ
แล้วเหยื่อเอกไปไหน
เห็นไหมหรอ ตีไปได้ตีไปได้
อยู่ไหน
กิ่งไม้เดี๋ยวลองเอาหิวหน้าก่อน
เราถือข้างๆนี้ได้อะ
มันได้ขำนะปืนมันเป็นไม้ไง เดี๋ยวลองเอาอยู่ผิวน้ำอะไรนะ ปืนเป็นไม้ไง
โอ้หาแม่มาแล้ว
เนี่ยโอ้โหว่ะ เนี่ยโอ้โหเดี๋ยว โอ้โห โอ้หวานกันยังไงวะ เดี๋ยวก่อนจิ๊บ เดี๋ยวก่อน จอนหางนะหางนะ หางเข้ามา หางเข้ามายก ได้แล้วครับผมตัวเลขเอาลงก่อนลงวางพื้นก่อน โอ้ ใหญ่เลยครับ นี่ครับผม ตามห้าเนาะจิมเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่
ฮะ
ห้ากว่า
โคฮักคำปากเลยอะจิมโอ้ว้า โอเคมาแล้วเย้ ต้องมีแฮมตัวนึง จัดไป
เห็นลูกมัน
เห็นก่ะเห็นในหน้าหมดอ่ะใส่แว่นตาเห็น มันโดนเว้ย ใหญ่กันด้วยจิม โอ้โหไล่ไล่โอ้ เรือเข้ามาใกล้เกินเลย โอ้ยมันโดน โดนแล้วจิม โอ้แหงมาด้วยใหญ่กว่าด้วย โอ้มันจะน้อยๆนะ ตัว
ตัวตะกี้ครับ
ตัวนี้ตักลองระวังนะมีหลายขอ เดี๋ยวลองมันอ่อนๆเลย ลองมันอ่อนๆไป ยิ้ม แห้งมาก ตัดหางอย่างเดียวนะ
โอเค
สอนหางอย่างเดียวสอนอ่อนกัน สอนหางจิ้มสองมือได้ก่อน สองมือสอนหาง
โอเคเอาก่อน
จิ้ม สอนหางได้เดี๋ยวอาจจะไหวพลิกมันนะ เอา หาง เดี๋ยวผมลอง หางนะ หาง เอาเร็วๆเลย ยกขึ้นมาก่อน จิ้ม โอ้โหใหญ่กว่าตุ้งกี้เห็นป่ะ
อืม
ใหญ่กว่า แล้วครับตัวที่สอง ตัวนี้ก็น่าจะใหญ่กว่านะจิมนะ
ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับ
ฮะ
ใหญ่กว่าเยอะ
จิมมาตันกำลังเลือกเหยื่อ เอาลองพอโอ้โหสายแน่นขนาดเยอะตะกี้ โอ้ ยืนยืนยืน ยืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย เอาแล้วครับผม เยอะมา มาอย่างละ เฮ้ยจะดู เยอะ เยอะ
เล็กนะครับเล็กครับ
เยอะ เยอะ ใส่พี่อย่างสอง
ช่อน
ฮะชะโดชะโด เบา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  เบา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  เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ใส่สามแล้วนะเนี่ยปลาสุ่มอ่ะ
ตีสุ่มครับ
โอ้
กว่าครับ3 กว่า
สามปลายปลาสุ่มไอ้นี่ก็ถือว่าโอเลยเหรอ
สนุกเลยครับเนี่ย
เย้ ตะกี้ตีก็ดีไป ดึงขำมือสวัด สวนบติด <laughs> เฮ้ย จิ้มดูแล้ว เบาเบาเบาปลาแดงนะปลาแดงปลาแดงตรงนี้ปลาแดงขี้กินนะ อุ้ยแม่นแล้วปลาเนื้ออ่อน ก็ติดดีก็ยกมาเลย มาแล
มาแล้ว
้ว
ปลาแดงตัวแรก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ฮะเนาะอย่าไอ้บ้าตะกี้อ่ะ
เออ
งามงามงามเอาแหมเอาแหม โดนแล้วปลาแดง เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยแหงเว้ยแหงเว้ย แหงเว้ยแหงเว้ย ยิ้มไปอะไรเฮ้ย แหงเว้ยแหงเว้ยไปได้ตักใหญ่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  ใหญ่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 เยี่ยม โอ้ยตักเลยตัก ใหญ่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  ใหญ่ ใหญ่ โอ้ยถือว่าใหญ่นะใช่เนี่ยฮะ
โอ้ใหญ่ ใหญ่
ถือว่าใหญ่เนี่ยเดี๋ยว
สวยสวย
เอาออกก่อนเอาออกก่อน ไส้นี้ถือว่าใหญ่เลยนะครับผมเนี่ยยาว กว่าศอกเนาะ
โอ้โห กว่าศอก
เนี่ยกว่าศอกนะครับปลาแดง จมแล้วครับ รู้นะ เฮ้ยไม่ รุด ไป โอ้อิดก็สมควรแก่เวลาแล้วครับผม ก็ตีเหยื่อปลอมตีแม่น้ำปิงนะครับแถวอำเภอจอมทองนะเกือบถึงฮอดแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานครับผลงานนะครับผม <laughs> ก็ชะโด3ตัวนะครับ ปลาแดง2ตัวปลาแดงนี่กิน 4-5 ตัวกันนะครับเรามันรุดเนาะ จะได้อยู่ ไปปิ๊กบ้าน ก็ได้ทริปหน้าจะไปกันที่ไหนนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งรอเลยนะครับผมทริปนี้ผมก็ได้จิมต่างๆนะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผม ไป